คิดว่าคณะประหารนั้น ฉลาดหรือเป็นคนโง่ทักษิณใช้วาทกรรมว่าคนง่าว หมู่คิงเนี่ยคนเข้าใจว่าหมู่คิงมันเป็นคนง่าว หมู่คิงนี่ไม่ได้หมายถึงพระราชานะ คิงคนเหนือแปลว่ามึงไอ้พวกมึงอ่ะคนโง่ภาษานี่คงต้องรู้นะภาษาเหนือเป็นภาษาเหนือ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเป็นเรื่องของทักษิณ ที่เกรี้ยวกราดในการขึ้นปราศัยหาเสียงที่จังหวัดเชียงใหม่ ผู้ช่วยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับของพรรคเพื่อไทย แล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นทักษิณ ด่าคณะรัฐประหารว่าเป็นคนง่าว
ก็เจียงใหม่อะงามไปงามง่าวพี่น้องก็หามา พี่น้องก็ทำมาหากินกันจัดดีอะตอนโน้นอะตอนผมเป็นนายกอะ อยู่ๆพอ ทหารคือผมออกไป นึกว่าจะเอาหมู่ลวกลวกมานั่งบริหารประเทศเหงาทั้งนั้น เสร็จแล้วบ้านเมืองเขาก็แย่ลง วันนี้ปิ๊กมาแล้ว ทำเต็มที่เพราะมีตำแหน่งใหญ่ ผมได้รับตำแหน่งแต่งตั้งใหญ่ที่สุดตำแหน่งสทรหรือเสือกทุกเรื่อง
คุณสนธิก็ประกาศจะลงถนนอีกอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถนนมีไว้ให้คนเดิน คนเดินคนรถเอาไปนะ
จะเป็นการกวนใจรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งหรือเปล่าคะ
ไม่อย่าไปคิดอย่าไปจิตปรุงแต่ง อย่าไปคิดว่าสิ่งหนึ่งเกิดและสิ่งหนึ่งก็เกิดตามมา
ดูจากคำประกาศคำให้สัมภาษณ์คำปราศัยของคุณทักษิณชินวัตรสงสัยว่าจะไม่มีใครเอาแกอยู่แล้วล่ะครับ แกพูดประหนึ่งว่าแกจะสั่งทุกอย่างได้ ตั้งแต่เรื่อง ชาวบ้านเรื่องยาเสพติดไปจนถึงเรื่องจะส่งคนของตัวเองเข้าไป จัดการกับ call center ในพม่าและในกัมพูชา คุยกับ เค เอ็น ยู แล้วด้วย จะทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ด้วยตัวเอง เราก็ไม่แน่ใจว่าอยู่ในฐานะอะไรกันแน่ แต่ว่ารู้แล้วว่าแกนึกว่าแกสั่งได้ทำได้โดยไม่รู้ว่ารัฐบาลรับรู้แค่ไหนหรือไม่อย่างไร ดังนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่ากังวล เพราะว่าเมื่อไม่มีใครห้ามแกได้เพราะว่านายกก็เป็นลูกสาว คณะรัฐมนตรีส่วนใหญ่ก็เป็นลูกน้องเก่าหรือทุกวันนี้ก็ยังต้องพึ่งพาอยู่ เราจะทำยังไง หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นขณะนี้เราก็จะต้องพยายาม ให้มันมีกติกากลไกหน่อย ว่าเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปอย่างไรใครเสนอและมีการถกแถลงกันข้อดีข้อเสียอย่างไรหรือไม่ แต่นี่เรากำลังจะเห็นคุณทักษิณเป็นคนชี้นิ้วสั่งได้ ทุกอย่างรัฐบาลเฉยมิหนำซ้ำไปปราศัยไปพูดที่ไหน ไม่กี่วันผ่านมารัฐมนตรีรองนายกทั้งหลายก็นำมาประกาศคล้ายๆกับเป็นการรับคำสั่งไปด้วย ข้อนี้จริงหรือไม่เราไม่รู้แต่สิ่งที่ปรากฏต่อสายตาประชาชนเป็นเช่นนั้น คุณทักษิณบอกว่าตำแหน่งใหม่แกคือสทร และแกก็เฉลยได้ว่าสทรแปลว่าเสือกทุกเรื่อง อ่าอันนี้ถ้าคุยกันแบบสนุกสนุกก็พอจะได้ ล้อกันเล่นก็พอจะได้แต่ว่าดูเหมือนในความเป็นจริงแล้วแกจะทำอย่างนี้จริงๆคือแกจะเข้าไปยุ่งทุกเรื่อง และขอร้องเลยครับในฐานะประชาชนที่กังวลเป็นห่วงต่อ กลไกการบริหารประเทศขณะนี้คืออย่าสทรเลยครับอย่าเสือกทุกเรื่องเลยครับเพราะเดี๋ยวมันจะยอต่อหอครับเดี๋ยวมันจะยุ่งตาย ฮะ นี่
แต่ว่าวันนี้ก็มีการเฉลยว่าการได้มาซึ่งตำแหน่งนี้กำลังจะถูกใช้ไปอ้างต่อศาล เพื่อจะออกนอกประเทศ
อืม
ซึ่งถ้าออกนอกประเทศไปได้เพราะมีการขออนุญาตศาล ที่จะออกไปนอกประเทศแล้วสามครั้งแต่ศาลไม่อนุญาตครั้งนี้จะเป็นที่สี่ก็เป็นที่จับตาดูว่า จะมีการอ้างความจำเป็นเพื่อไปร่วมประชุมกับเขาเนี่ย เพื่อเดินทางออกนอกประเทศเป็นครั้งที่สี่หรือไม่ซึ่งเป็นที่จับตามากนะครับและคนกำลังจะวินิจฉัยว่าเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องอะไรกันแน่
อืม
ซึ่งถ้าเขาเห็นว่าใครอยู่เบื้องลึกเบื้องลับเบื้องหลังแล้วเป็นเหตุอย่างนี้นะครับมันก็กระทบกันไปหมดใช่ไหมครับเพราะจุดเนี้ยจึงเป็นจุดสำคัญ
อืม
และศาลสามครั้งที่ศาลไม่อนุญาตเนี่ย ก็อ้างเหตุผลอย่างเดียวกันก็คือว่าเคยหลบหนีคดีอาญามาแล้ว
ค่ะ
ตอนนั้นขออนุญาตไปดูโอลิมปิกใช่ไหมครับแล้วก็หายไป
โอลิมปิก ใช่ค่ะ <chuckles>
นี่แล้วก็ศาลในเรื่องนี้ก็เป็นคดีที่ประชาชนสนใจและมี อาจจะเกิดความเสียหายอาจจะ นั่นก็เลยไม่อนุญาตมันครั้งนี้ศาลจะเปลี่ยนคำ เปลี่ยนเหตุผลหรือไม่นะครับก็เป็นที่จับตาอยู่นะครับพันศาลเองวันนี้ก็
อืม
ก็ต้องรู้เหมือนกันว่าทั้งประเทศกำลังจับตาดูอยู่ว่า ไม่อนุญาตมาสามครั้งครั้งที่สี่เนี่ยแค่เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของนายอันวาอิบราฮิมเนี่ยจะเป็นเหตุผลที่ออกไปต่างประเทศได้หรือไม่นะครับ
ประธานอืม อืม
และมันจะมีความหมายต่อความรู้สึกนึกคิด และความเข้าใจของประชาชนซึ่งเราห้ามไม่ได้นะครับว่าเขาคิดว่ายังไงแต่ไม่มีสิริมงคลแล้วครับมีแต่อัปมงคลทั้งสิ้นต้องแบกรับนะครับแล้วก็วันวันหนึ่งก็มีแต่เรื่องคอรหาพวกนี้เต็มไปหมดวันวันหนึ่งก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมีแต่เรื่องการโกงนั่นโกงนี่การหาผลประโยชน์จาก บ้านเมืองซึ่งกำลังจะล่มจมอยู่เนี่ยนะครับ มีการแสวงหาผลประโยชน์จากภาคธุรกิจมีการเหยียบย่ำทำลายระบบความยุติธรรมและกฎหมายของบ้านเมืองจนกระทั่งวันนี้สถาบันต่างๆในกระบวนการยุติธรรมถูกบ่อนเซาะองค์กรอิสระบ่อนเซาะจนทั้งทุกคนไม่มีความเชื่อมั่นแล้วนะครับ หน่วยงานนี้ก็ไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลหน่วยงานนั้นก็ไม่ปฏิบัติเอาอย่างเกินลัทธิเอาอย่างขึ้น กลายเป็นคำพิพากษาของศาลเนี่ยเป็นเศษกระดาษเป็นกระดาษชำระไป นี่ศาลเนี่ยเป็นสถาบันที่ใช้อำนาจตุลาการในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ เป็นหนึ่งในอำนาจ อธิปไตยที่เป็นหลักการปกครองระบอบประชาธิปไตยก็ต้องมีสามอำนาจถ้าอำนาจตุลาการถูกทำลายไปแล้วนะครับ การปกครองมันก็จะเหลืออยู่สองอำนาจก็คือเหลือแต่ฝ่ายการเมืองเพราะสภาก็เป็นฝ่ายการเมืองนะครับนั่นก็หมายความว่าระบอบการปกครองประชาธิปไตยของไทยล่มสลายไปแล้วนี่ต่างหากจึงจะเรียกว่าเป็นการล้มล้างการปกครอง
เข้าควบคุมอำนาจในการปกครองประเทศไว้แล้ว ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ของวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบ
จึงมีความจำเป็นต้องเข้ายึดอำนาจ จากการปกครองแผ่นดินเพื่อควบคุมและแก้ไขสถานการณ์ของประเทศ ให้กลับคืนสู่สภาวะปกติ
จึงมีความจำเป็นต้องเข้าควบคุมอำนาจในการปกครองประเทศ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
การออกมาเคลื่อนไหวของทักษิณรอบนี้นักวิเคราะห์ต่างๆมองเหมือนกันว่าทักษิณเกรี้ยวกราด นะฮะกำลังจนกระดานกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบาก กำลังเข้าสู่สภาวะที่จนตรอก นะครับไปต่อไม่ได้แล้ว ก็มาอาละวาดโวยวายไปทุกทิศทางนะแต่ทักษิณก็ยังคงมั่นใจนะครับ ว่าเขาเองนั้น จะไม่ถูกรัฐประหารนะครับแล้วก็มั่นใจอย่างมากว่า องค์กรอิสระนะก็จะเห็นความถูกต้องจะไม่มีการเอาผิดพวกเขาถึงแม้ว่าจะมีการถูกฟ้องร้อง ถูกแจ้งข้อกล่าวหา ถูกดำเนินการไปแล้วกว่า ยี่สิบ คดีและยังมีการเรียกร้องนะครับขอให้นักกฎหมายอาสาสมัครมาเลย ให้มีการแจ้งความดำเนินคดีดำเนินคดี นะฮะ กับทางนักร้องทั้งหลายซึ่งก่อนหน้านั้น พรรคเพื่อไทยก็ประกาศว่าจะมีการเอาคืนกับพวกนักร้องทุกคน นะครับที่มีการร้องเรียนหรือฟ้องร้องเอาผิดทักษิณชินวัตร แล้วก็อุ๊งอิ๊ง รวมทั้งพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการครอบงำ ไม่ว่า จะเป็นเรื่องของการขาดคุณสมบัตินะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่ง ทักษิณด่าไอ้ง่าวเอาคนโง่ เข้ามาบริหารประเทศนะฮะหลังจากที่มีการยึดอำนาจ คนของเขาและตัวเขาด้วย ที่ผ่านมาทักษิณชินวัตรเคยยึดอำนาจ จากพลเอกสนธิ บุญยรัตน์กลิน นะครับ ยิ่งลักษณ์ไม่ได้โดนยึดอำนาจ บุญทรงธำรงไพศาล นะครับ ถูกยึดอำนาจโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในสมัยที่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล รอบนี้ทักษิณก็เกรี้ยวกราดออกมาอาละวาด คนที่เชียร์ลุงตู่ นะก็บอกว่าเฮ้ย งานนี้ก็ด่าลุงตู่ก็ดิ เอาคนโง่มาบริหารประเทศ คนไม่ชอบทักษิณก็ด่าดิ ว่าทักษิณเนี่ย นะฮะ ด่าทหาร นะครับด่าพลเอกประยุทธ์ด่าพลเอกประวิตรด่าพลเอกอนุพงศ์ด่าสามปอซึ่งก่อนหน้านั้นเขาก็ประกาศที่จะเอาคืนจำได้ไหมฮะ เอาคืนทุกคนที่มีการร้องเรียนเขา จัดการทั้งหมด คราวนี้ มาอีกวันหนึ่งด่าคณะรัฐประหาร นะฮะ คุณส่วนฮะ จำได้ไหมฮะผมเคยเรียนเรื่องเหล่านี้ไว้ทั้งหมดแล้ว ใครติดตามคลิปผมมาตลอดผมบอกตลอดนะ ยึดแล้วต้องเป็นเองจะปฏิรูปอะไรไม่ได้ ทุกอย่างจะพังหมดและสุดท้ายจะโดนเอาคืนวันนี้คงเห็นชัดเจนนะ ว่าสิ่งที่ผมเรียนไว้เป็นเรื่องจริง และเขาปรามาสด้วย ว่าคณะรัฐประหารยึดอำนาจทั้งหลายเนี่ย บางคนก็บอกว่าเป็นรปภ.นะก็แล้วแต่ กำลังถูกเอาคืน คนแรกที่เราเห็นชัดเจน นะครับคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ คนที่สองตอนนี้ที่กำลังถูกเอาคืนคนของพลเอกประยุทธ์ คือ ใครฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคกำลังโดนเอาคืน นะฮะ นี่ก็เป็นความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นแล้วก็ขยายวงกว้างมากขึ้น ถามว่าทักษิณพูดถูกไหม เรื่องพลเอกประยุทธ์ ลุงลุงทั้งหลาย หรือคณะรัฐประหารเป็นคนโง่เนี่ย หุ้นส่วนนะ หุ้นส่วนลองพิจารณาดู ยึดอำนาจ ถ้าไม่สำเร็จก็กลายเป็นกบฏ ยึดเสร็จ ไม่เด็ดขาด ไม่ประหารชีวิต นะฮะ ไม่ยึดทรัพย์ สุดท้ายเขาก็เอาคืน นะฮะ ก็เป็นอย่างที่ผมเรียนไว้อะ หุ้นส่วนดูดิ คิดว่าคณะประหารนั้น ฉลาดหรือเป็นคนโง่ทักษิณใช้วาทกรรมว่าคนง่าว หมู่คิงเนี่ยคนเข้าใจว่าหมู่คิงมันเป็นคนง่าว หมู่คิงนี่ไม่ได้หมายถึงพระราชานะ คิงคนเหนือแปลว่ามึงไอ้พวกมึงอ่ะคนโง่ภาษานี่คงต้องรู้นะภาษาเหนือเป็นภาษาเหนือ นะครับซึ่งผมเรียนไม่หมดแล้ว ถามว่าเขาพูดถูกไหมเขาพูดถูก มีกำลัง ก็ไม่ใช้กากากลัวกลัวงึกงักงักยึดแล้วต้องเป็นเองให้เป็นไปตามครรลองให้เป็นไปตามกฎหมาย แล้วจะยึดอำนาจทำไม เห็นไหม ผมเรียนมาตลอดนะ ว่าเดี๋ยวเขายกเลิกหมดเข้ามาบริหารเขายกเลิกทุกอย่าง ตอนนี้เป็นไงฮะคำสั่งคสช.ของพลเอกประยุทธ์เขาใช้มติคณะรัฐมนตรียกเลิกหมด คนที่ชี้โพงให้กระลอกคือใครทราบไหมฮะ วิษณุเครืองามซึ่งอยู่ติดกับ พลเอกประยุทธ์มาโดยตลอดและผมเคยเรียนตลอดว่าคนนี้ไว้ใจไม่ได้ เป็นไงฮะชี้โพงให้กระลอกหมดเลย นี่คือสิ่งที่ท่านกำลังเห็นอยู่ นะครับ เขาถึงกล้าไง แต่การกล้าออกมาของเขาแบบนี้ของทักษิณเนี่ย ในทางกลับกันเป็นสิ่งที่ดีนะบางคนอาจจะไม่ชอบนะไปทางเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะตอนนี้ เขาเปิดหน้าเปิดตาสร้างศัตรูเพิ่มเติมเรียบร้อย การสร้างศัตรูเพิ่มเติมของเขาเกิดจากใครเกิดจากตัวเขาเอง วันนี้คนก็เริ่มพูดว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากตัวเขาเองการกระทำพฤติกรรมของเขาเอง อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะและเขากำลังสร้างศัตรูเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น คนในพรรคพวกเดียวกันเองยังตั้งคำถามว่าทักษิณจะกลับมาทำไม กลับมาแล้วมาเชียร์แขกล่าสุดท้ายพรรคกำลังเข้าสู่กระบวนการถูกยุบ เพราะอะไร และใครที่เดือดร้อนตัวทักษิณไม่เดือดร้อนแต่ตัวเขาอะกรรมการบริหารสมาชิกเขากำลังเดือดร้อน จ้างคนมาเอ๊ะตบมือเย้จะแจกเงินเย้สามร้อยบาท นะแล้วบอกว่านี่คือประชาธิปไตยแจกเงินเนี่ยคือประชาธิปไตย พูดไปที่แจกเงินแจกเงินแจกเงินแล้วจะรีดภาษีเพิ่ม นี่ไงประชาธิปไตย จะเอาทรัพย์สินของรัฐขายนี่ไงประชาธิปไตยจะสร้างบิตคอยน์พูดในวันเดียวเศรษฐกิจตกปุ๊บปุ๊บปุ๊บหุ้นร่วงเลย นี่ไงประชาธิปไตย เหมือนอาร์เจนตินา เป็นไง วันนี้ผู้นำอ่อนแอประเทศอ่อนแอต่างชาติจึงรุกราน เห็นไหมฮะรอบข้างรุกรานหมดทั้งพม่า ทั้งวาแดง พม่าก็ไม่ยอมส่งคนไทยจับไปจับเลยไม่ยอมไม่ยอมคืน หักเลย วาแดงก็ไม่ยอมถอย เขาพระวิหารกัมพูชาก็จะเอา เกาะกูดกัมพูชาก็บอกเป็นของเขา นี่คงเห็นชัดเจนนะ เรื่องแค่นี้สี่ประการเนี่ยยังแก้ไขปัญหาไม่ได้เลย ทักษิณแก้ได้เป็นเพื่อนฮุนเซนไม่ใช่เหรอเอากัมพูชาบอกกัมพูชาดิเอาเขาพระวิหารคืนมาให้ประเทศไทย ก็ทำไม่ได้ นะครับ นั่นก็คงเป็นคำตอบนะ คำตอบหลายประการเลย นะครับ ผมเรียนหุ้นส่วนว่าวันนี้พลเอกประยุทธ์ ที่เป็นคนมอบอำนาจให้กับ ฝั่งทักษิณชินวัตร คงต้องรับผิดชอบ ก่อนหน้านั้นรับผิดชอบเรื่องเศรษฐาทวีสินมาแล้วนี่ รอบนี้ก็ต้องรับผิดชอบด้วย ปฏิเสธไม่ได้ นะครับเพราะเป็นคนมอบอำนาจเองจะโดนใครต้มไม่ใครต้มไอ้คนโดนไอ้คนมาต้มพลเอกประยุทธ์ก็โดนไปแล้ว คราวนี้ภารกิจก็ต้องเป็นคนของพลเอกประยุทธ์และพลเอกประยุทธ์เท่านั้นที่ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น พลเอกประวิตรพลเอกอนุพงศ์ไม่ทำอะไรเดี๋ยวเขาก็เอาคืน เขายกเลิกหมดแล้ววันนี้เขาทำแล้วและเขาจะเร่งแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะ สิ่งเหล่านี้ผมเรียนย้ำอีกครั้งนะ เรียนอีกครั้งเลยว่าไม่ต้องการให้หมดกำลังใจ แต่พูดให้ฟังว่าสิ่งที่ผมบอกไว้เนี่ย มันเกิดขึ้นแล้ว ปฏิรูปอะไรไม่ได้สักอย่าง วนไปที่วงจรอุบาท นะครับ พลเอกประยุทธ์ยึดแล้วเป็นเอง นะยึดแล้วต้องเป็นเองเนี่ยโอ้ยไม่ได้กลัวอำนาจให้คนอื่น เป็นไง เขากำลังไล่เอาคืน กำลังเล่นงานพลเอกประวิตร นะเรื่องภูทับดาวเล่นตัวประยุทธ์ประวิตรไม่ได้ก็เล่น เมียพลเอกประวิตร เล่น พลเอกประวิตรไม่ได้ก็ไปเล่นคนใกล้ชิดพลเอกประวิตรสามารถติดคุกไปจนถึงทุกวันนี้ยังไม่ได้ออกเลย นะฮะ เล่นอะไรอีกเล่นพลเอกประวิตรด้วยการปลดให้พ้นจาก ประธานกีฬา นายกสมาคมสอบตก ประธานกีฬาโอลิมปิก ล่วง ต้องพ้นจากตำแหน่ง นี่คือสิ่งที่เรียกว่ากำลังถูกเอาคืน นะครับ ใจเย็นนะผมเรียนหุ้นส่วนนะ บางคนตั้งคำถามว่ามันจะจบเมื่อไหร่ นะ ก็ตอนนี้หนูกำลังติดจัน มันอาละวาดทุกอย่างกัดกรงอะไรบางคนบอกว่าโอ๊ยกลัวกลัวมันกัดกรงแล้วกรงจะหลุดไม่หลุดหรอก ขอศาลออกนอกประเทศ ศาลไม่ออกรอบที่สี่แล้ว ใจเย็นนะ นะฮะใจเย็นเย็น การเมืองไทยมันลึกซึ้งสลับซับซ้อนไปถามแชท จี พี ที ก็ได้ไป search เลยการเมืองไทยเป็นยังไง แชท คอมพิวเตอร์ขึ้นเลย แชท พี ที จี เนี่ยมันขึ้นเลยบอกว่า เอ ไอ บอกเลยการเมืองไทยลึกซึ้งสลับซับซ้อน ยอกย้อนกลอุบายในกลมีลวง ในลวงมีจริง นะครับสิ่งที่เราเห็นวันนี้ก็คือว่าการเกรี้ยวกราดของทักษิณ ยิ่งส่งผลสะท้อนให้เห็นว่า หนูกำลังติดจัน และถ้าเปรียบอีกทางหนึ่งก็คือหมายถึงเจ้ากวางน้อย กำลังโดนรัดอย่างเต็มรูปแบบดิ้นเฮือกสุดท้าย และเจ้างูเหลือม กำลังเริ่มเข้าเขมือบเจ้ากวางน้อยตัวนั้นอย่างช้าๆนะครับอย่างโหดเหี้ยม เขาจึงเกรี้ยวกราดได้ขนาดนี้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หากท้องฟ้าไม่มีแสงดาว หากภูเขาไม่มีต้นไม้ หากอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์เคียงข้างกาย โลกใบนี้คงไม่สวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน เมื่อท้องฟ้ายังมีแสงดาว เมื่อภูเขายังมีต้นไม้ เมื่ออาทิตย์ยังมีพระจันทร์เคียงคู่กาย โลกใบนี้ก็ยังสวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหา ราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน